เอานะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เป็นการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับ โดยนิยามนะครับ มาดูข้อนี้กันนะครับ จงคำนวณหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยนิยามนะครับกำหนดฟังก์ชันก็คือ f(x) เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ เรามาดูวิธีทำกันนะครับ วิธีทำเราก็จะต้อง นำตัวนิยามมาก่อนนะครับ เราก็จะบอกว่าจาก f dash x นะครับ ใส่ dash เข้าไปนะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าหาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะครับ นิยามก็คือลิมิตนะครับ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ f(x บวก h นะครับ ลบด้วย f(x) นะครับ ส่วนด้วย h นะครับ นี่นิยามเรา พอนิยามเรียบร้อยนะครับ เรา ก็จะแทนค่าลงในนิยามนะครับ ทีนี้สองค่าที่จะต้องแทนนะครับ อันแรกเลยคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะต้องไปสร้างขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้อีกค่าหนึ่งนะครับ ตรงนี้มาจากตรงไหนมาจากโจทย์นะครับ นี่ ชัดเจนนะครับว่ามันมาจากโจทย์นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เรามาดูมาดูการสร้างกัน เราก็จะมี f(x) นะครับ เท่ากับ f(x) เอามาจากโจทย์นะครับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนจาก x เป็น x บวก h นะครับ เท่ากับ อ่ะ ตรงนี้เป็นกำลังสองนะครับกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็จะได้มา x กำลังสองบวก สอง x h นะครับ บวกด้วย h กำลังสอง อันนี้ห้าตัวนี้ก็คูณเข้าไปนะครับ เป็น ห้า เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบ เอ็กซ์ h นะครับ บวกด้วย ห้า h กำลังสองบวกด้วยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือ f(x บวก h ของเรานั่นเองนะครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับ พอได้มาเสร็จแล้วนะครับ ก็นำมันไปแทนในตัวนิยามเรานะครับ ก็จะเท่ากับ ลิมิตนะครับ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ f(x บวก h นะครับ ตัวแรก นี่นะครับ ที่เราหาไว้เมื่อกี้นะครับ ยกมาหมดเลยนะครับ บวก สิบ x h นะครับ บวก ห้า h กำลังสองนะครับ บวกด้วยหนึ่งนะครับ ลบ เปิดวงเล็บรอนะครับ ที่คุยกันไว้นะครับ f(x นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือไหนครับ โจทย์นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองบวกด้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย h นะครับ เสร็จแล้วทำไงครับ ตัดทิ้งนะครับ ตัดหนึ่งก่อนเลยนะครับ ตัด ไปดูนะครับหนึ่งอยู่ไหน นี่ตัดนะครับ ดูที่ตัวที่เหมือนกันนะครับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองตัดนะครับ ไปดูนะครับ นี่ตัดนะครับ แล้วก็จะเหลือเพียงแค่ สิบ x h บวก ห้า h กำลังสองนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย h นะครับ แล้วเราก็ดึงตัวร่วมนะครับ ดึง h ออกมานะครับ ดึงตัวร่วมนะครับ ตัวนี้มี h ตัวเดียวนะครับ เอาออกมาก็หายไปนะครับ ตัวนี้มี h สองตัวเอาออกไปนะครับ ก็เหลือหนึ่งตัวนะครับ ดึงเสร็จตัดนะครับ ตัดกับตัวล่าง ก็จะเหลือเพียงแค่ แล้วก็ take limit เลยนะครับ h เราแทนด้วยศูนย์นะครับ ก็จะได้เป็น สิบ x บวกศูนย์นั่นเองนะครับ เพราะห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับ บวกศูนย์นะครับ ก็จะเหลือ สิบ x นั่นเองนะครับ นี่เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับ อนุพันธ์ของเราก็จะตอบ สิบ x นะครับ ข้อนี้อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ ห้า x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ก็คือ สิบ x นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ